สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐมาหาหมอฟันนะคะ แล้วก็เลยมารายงานทุกคนด้วยว่า ไทยรัฐเอาเหล็กดัดออกแล้วใช่ไหมคะไทยรัฐก็ ไปทำความสะอาดที่หมอปกหมอปกติอะค่ะเขาก็จะขูดหินปูนแล้วก็ทำความสะอาดฟันเราเรียบร้อยแล้ว พูดถึงการจัดฟันนะคะ แล้วก็ไทยรัฐมีก่อนที่ไทยรัฐจะจัดฟันใช่ไหมคะไทยรัฐมีปัญหาโรคเหงือกอยู่แล้ว แต่ไทยรัฐสามารถที่จะจัดฟันได้เพราะว่าคุณหมอที่รักษาเหงือกไทยรัฐอนุญาตให้ไทยรัฐไปจัดฟันได้ แต่พอจัดฟันเสร็จมันก็จะ มันก็ต้อง มีปัญหาตอนแรกๆคุณหมอก็บอกไทยรัฐเหมือนกันว่ามันอาจจะมีปัญหา นิดหน่อยหรือว่าแล้วแต่ แล้วแต่แต่ละบุคคลนะนะคะ ไทยรัฐก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้มาหาหมอฟันแล้วก็ ไทยรัฐก็ คือไทยรัฐไปถ่ายถ่ายเอ็กซเรย์ ที่หมอฟันปกติ แล้ว คือมันก็แบบ คล้ายๆมันเหงือกมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราเพราะว่าฟันที่เราดัดมันเลื่อนใช่ไหมคะมันเคลื่อนไปแล้วแบบเหมือนกับเหงือกเราต้องมารักษาเหงือกต่อ ซึ่งไทยรัฐคิดว่า ปกติไทยรัฐรักษาปีหนึ่งสามครั้ง แต่ว่ารักษาเหงือกนะคะแต่ถ้าว่าวันนี้ก็จะมาพูดคุณหมอว่าเอ่อขอเพิ่มเป็นสี่ครั้งได้ไหม เพราะว่า มันจำเป็นเพราะว่า จะบอกว่า เพราะว่าไทยรัฐ ดัดฟันตอนอายุมากและไทยรัฐมีปัญหาโรคเหงือกเห็นไหมคะผลข้างเคียงมันตามมาภายหลังถ้าใครจะมีปัญหาโรคเหงือก ตอนทำทำฟันตอนอายุมากนะคะต้อง ที่จริงไทยรัฐก็รู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าไทยรัฐจะ พบปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าด้วยความฝันนะคะเราก็อยากทำให้มัน ไปถึงจุดหมายนึกออกไหมคะ แบบว่าเราได้ทำแต่ว่าเราก็มารักษากับคุณหมอ รักษาเหงือกต่อไป พยายามให้ พบคุณหมอบ่อยๆอะค่ะแต่มัน คือก็จำเป็นเห็นไหมคะก็คือเมื่อเราดัดฟันเสร็จแล้วถ้าเรา มีปัญหาก็ต้องมาพบคุณหมอบ่อยๆอะค่ะแล้วก็ต้องใส่ ที่ข้อฟันนะคะ รีเทนเนอร์ อย่าให้ขาดตอน ถ้าเด็กๆอาจจะลืมบ้างถ้าเราแบบอายุเท่าไทยรัฐทำอะค่ะก็พยายามที่สุดคือจะไม่ลืมนะเพราะว่าเรามีโอกาสเด้งกลับมามากกว่าวัย วัยรุ่นใช่ไหมคะวัยรุ่นเขาก็คือ ฟันเขายังไม่เติบโตแต่แต่รุ่นไทยรัฐเนี่ยก็คงจะด้วยปัญหาเหงือกด้วยอะไรด้วย ต้องมีความพิเศษนิดนึงนะคะแต่เราก็อยากมาเล่าให้ฟังว่า พอจัดฟันเสร็จพอเรามีปัญหาโรคเหงือกใช่ไหม เราก็ต้องมา ยังไม่เสร็จอีกเราก็ต้อง ดูแลระยะยาวเลยค่ะ ยิ่งเราอายุมาก จัดนะคะ เพราะว่าถึงอายุน้อยเราก็ไม่สามารถมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมก็ได้ถ้าเราไม่ใส่ที่ครอบอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า วันนี้มาหาหมอฟัน ก็เลยมาถึงแล้ว มาถึงก่อนเวลานิดนึงไทยรัฐทำงานเสร็จแล้วก็มาเลยนะคะวันนี้ ก็ แฟนไทยรัฐเป็นคน ขับรถพามาแล้วก็เลย มาเล่าให้ฟังว่าเออจัดเสร็จแล้วก็ยัง ต้องดูแลกันต่อไปค่ะยิ่งเราอายุมากเราต้องพิเศษกว่าเด็กๆนิดนึงแล้วก็อีกอย่างไทยรัฐเป็นโรคเหงือกใช่ไหมคะก็จะมีความ พิเศษกว่าคนอื่นสวัสดีค่ะ จะมีความพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงอะค่ะ ก็ ต้องรักษากันต่อไปยาวๆนะ ก็มารายงานนะคะเดี๋ยวยังไงเราค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะแค่มารายงานว่ามาหาหมอฟันค่ะ โอเคนะคะก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นโรคเหงือกอะมันต้อง มีผลข้างเคียงพอเราทำเสร็จอะค่ะ แล้วมันก็ต้องรักษา ต่อไป ให้มันอยู่ได้กับเรานานๆนะเนาะฟันก็ไม่อยากใส่ฟันปลอม ตอนอายุเรายังไม่ถึง ถึงอายุมากเราก็ไม่อยากใส่ฟันปลอมแฟนอายุมากๆเขาก็ไม่ใส่ฟันปลอมนะคะแฟนไทยรัฐเป็นฟันจริงหมดเลยนะเพราะว่าเขารักษาฟันเขาดีไทยรัฐก็อยากจะรักษาฟันให้ตัวเองได้อยู่และทุกแล้วเราทุกคนก็อยากจะ มีฟันที่แข็งแรง จนเราอายุ ใช่ไหมคะอายุมากๆไม่ต้องใส่ฟันปลอมโอเคนะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามาหาหมอฟันนะคะแล้วก็มาดูแลฟันต่อไปนะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์ ที่เราจัดฟันเสร็จแล้วเราต้องมาหาหมอธรรมดาแล้วก็ถ้าเป็นโรคเหงือกเราก็ต้องมาหา มาหา หมอรักษาโรคเหงือกอีกโดยเฉพาะนะคะแล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะ ใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะ